ทุกเช้าผมกับพ่อจะต้องทะเลาะกัน เรื่องไอ้ผ้าปูเตียงนี่แหละ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว บ้านของเราเล็กมาก ผมกับพ่อก็เลยต้องแชร์เตียงกัน แล้วทุกๆเช้า พ่อก็จะดุผมว่าผมนอนดิ้น จนผ้าปูมันหลุดไม่เป็นระเบียบ ทั้งที่จริงผมคิดว่าพ่อนั่นแหละที่นอนดิ้น แต่พ่อก็ไม่เคยยอมรับเลย โอเคโอเค เรื่องแบบนี้อาจจะเกิดหลายรอบแล้ว แต่เมื่อเช้ามันรุนแรงกว่าครั้งอื่น และผมไม่ไหวอีกแล้ว ผมก็เลยออกมาซื้อตะปูจำนวนมาก คุณอาจจะสงสัยว่าผมเอาไปทำอะไร แล้วมันเกี่ยวกันยังไงกับผ้าปูเตียง คืออย่างนี้ไง ผมมีแผนที่จะเอาผ้าปูเตียงขนาดใหญ่เบิ้ม มาห่อฟูกแบบมิดชิดเลย แล้วก็วางมันลงบนตั่งที่ผมติดตะปูไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ผ้าปูเตียงก็ไม่มีทางที่จะหลุดอีก แล้วผมกับพ่อก็ไม่ต้องทะเลาะกันอีก ในเรื่องน่าเบื่ออย่างผ้าปูเตียงโง่ๆนี่ เอาละคงไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอน เริ่มเลย ผมคงจะดุลูกมากไปจริงๆ ผมเครียดสะสมและผมรู้ตัวว่าเรื่องอะไร มันคือเรื่องที่ที่ทำงานกับบ้านผมไกลกันมาก จนแต่ละวันต้องเสียเวลาเดินทางจนน่าหงุดหงิดใจ แล้วผมก็ไปลงที่ลูก ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะแก้ปัญหานี้ด้วยการลงทุนกับความสะดวกสบายสักนิดหนึ่ง อ่าก็อย่างที่บอกไปแหละนะครับ ผลิตภัณฑ์เบสโกของเราเนี่ยช่วยให้ลูกค้าไม่ต้องเผชิญกับรถติดหรือการเดินทางไกลอีกเลย แค่พูดคำว่าเบสโกสามรอบ ลูกค้าก็จะวาบกลับไปโผล่เหนือเตียงของตัวเองเลยครับ อืม เท่าที่ฟังดูฉันก็สนใจแล้วนะ แต่มีคำถามนิดหน่อย ไอ้ที่ว่าติดตั้งด้วยระบบควอนตัมมันคืออะไรล่ะ อ๋อครับ ก็แปลว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งอะไรที่บ้านลูกค้าเลยครับ แค่จ่ายเงินซื้อ เราก็จะลงชื่อลูกค้าในระบบ และลูกค้าก็จะใช้งานได้เลยครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นฉันตกลงซื้อรับบัตรใช่ไหม รับครับ อ่า ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เราลงชื่อลูกค้าในระบบเรียบร้อยแล้ว อยากลองใช้เลยดูไหมครับ จะได้กลับบ้านเลย ฮึม โอเค พูดคำว่าเบสโกสามรอบใช่ไหม เบสโก เบสโก เบสโก
เฮ้ย พ่อ พ่อมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำกับพ่ออย่างนี้เลยเหรอ
ผมยังทำไม่เสร็จเลย